สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เหมือนเดิมค่ะทุกเช้า เปิดจักเทื่อก็บ่จำ มันก็ดีดขึ้นมา โอ๊ย อร่อยมาก วิตามินซีแล้วก็ซิงค์ค่ะ แล้วก็บำรุงผมผิวเล็บ ตัวนี้เลย วันละ 4 เม็ด วันละ 4 เม็ดค่ะ เคี้ยวเลย กัมมี่กินง่ายอร่อยมาก เมนูเก่าเมนูเดิมเมนูของโปรด กุ้งยำน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาแล้วก็มะนาว จบ เอื้อย เอื้อยคือนานกินแท้กุ้ง หนูถ่าเบิ่งเอื้อยกินอยู่ แล้วก็ว่าอิหยังก็ เอื้อย คายเปลือกมันออกมา เจ้าอย่ากินเปลือกเด้อ อันกินที่มันปอกเปลือกให้หนูแน่ <laughs> มื้อนี้เอาใจแฟนคลับ มีแบบทั้งมีเปลือก แล้วก็มีแบบบ่ปอก เอ้ย แบบปอกแล้ว โอ้ย <laughs> นานกินกุ้งคัก กินแต่อย่างอื่น กินกุ้งเทิน เอา บาดนี้ เอา มาล่ะ เอื้อยกินให้แล้วเด้อนี่เด้อ เที่ยวหน้าถ้าเจ้าเอิ้นเอื้อยนี่ข้อยสิบ่กิน เจ้าต้องเรียกว่าป้า ข้อยจั่งสิกินนะบาดนี้ ป้าว่าซั่น ป้าขาว่าซั่นเด้อ บาดนี้บ่มีเอื้อยเด้อ ห้ามเอิ้นว่าเอื้อย มันรับบ่ได้ เฒ่าแล้ว เอาเป็นป้าเนาะ ถ้าบ่เอิ้นป้าบ่กินให้เบิ่งเด้ <laughs> อันนี้แบบปอกแล้ว พี่น้องกินจักเหล้าก็แซ่บคือเก่า อันนี้หอมดองเลยค่ะ ดองหอมแบบติดใจหอมดอง อีหลีนะพี่น้อง ติดใจค่ะ กินง่าย แล้วก็คือจั่งผักดอง ส้มผักบ้านเฮาแหม ขิง ถ้าไม่เคยกินแบบมีเปลือก แกะก่อนเลยค่ะ มันจะคาคอ ต้องเคี้ยวให้ละเอียด พี่น้อง ยำแบบนี้แซ่บ พริกฮาลาพีโน่ค่ะ ไม่เผ็ด แต่อร่อย บีทค่ะ หวานมาก พี่น้อง บีทแช่เย็นหวานหวาน กรอบ หอมสะระแหน่ อ้าย แซ่บ มีถั่ว จะต้องตำถั่วแล้ว พี่น้อง แซ่บอีหลีเด้อ โอ้ย มื้อนี้บ้านข้อยแดด แดดแฮงคักเด้อ แดดแฮงแฮง 4 องศาค่ะพี่น้องจ๋า ออกไปข้างนอกเขาว่ามันติดลบพุ้นละ หนาว <laughs> ขิงสดนี่ผัดเผ็ด เผ็ดได้ใจ มีคนถามว่าเป็นหยังข้อยคือบ่ยำเผ็ดพี่น้อง ถ้าข้อยยำเผ็ดข้อยสิกินขิงบ่ได้เด้อค่ะ แต่ขิงอย่างเดียวข้อยก็สิตาย ข้อยมักเด้อ บ่แม่นว่าข้อยกินทะลึ่งเด้นี่ บ่แม่นว่าข้อยกินเล่นๆ แต่กี้ข้อยบ่ได้อัดคลิปข้อยก็กินซุมื้อ มันเป็นแนวมักข้อยแต่ใด ขิงนี่กับหอมประจำ อีกอย่างหนึ่งกระเทียม กระเทียมสดนี่ข้อยมัก มัก มัก แต่ว่าข้อยต้องหยุดกิน เพราะว่า โอ้ กินกระเทียมสดกำจัดยากคักเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ไหว กุ้งเด้งมาก กุ้งเด้งมากพี่น้อง กุ้งสดๆ โดนน้ำร้อนๆ บึ้ม เด้งดึงเลย อร่อย หวานมาก พี่น้อง แซ่บคัก หอมดองแฮงคักนะบาดนี้ แฮงคัก มันสิส้มๆ หวานๆ แหม แบบว่ามันตัดกันพอดีค่ะ ได้ใจมาก ดองหอม ถ้าหมู่เจ้าใส่น้ำส้มสายชูหลาย กลิ่นน้ำส้มสายชูสิแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใส่ให้มันพอดี ตามส่วน เดี๋ยวข้อย